ครั้งหนึ่ง กรมหลวงชุมพรได้เสด็จไปศึกษาวิชาอาคมกับหลวงปู่สุขที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า ขณะที่พระองค์สนทนากับพระอาจารย์2 ต่อ 2อยู่นั้น พอดีมีพ่อค้าชาวจีนผู้หนึ่งได้แวะมากราบหลวงปู่ พ่อค้าจีนรายนี้เป็นชาวเกาะไหหลำ เจ้าของเรือบรรทุกสินค้าที่ล่องมาจอดอยู่ที่ท่าเรือกรุงเทพ เมื่อเข้าไปกราบหลวงปู่สุขแล้วก็ออกปากขอน้ำมนต์จากหลวงปู่สุขเพื่อนำไปพรมเรือเดินทะเลให้เป็นสิริมงคล ปลอดภัยในการเดินทางและเจริญรุ่งเรืองในการค้าขาย แต่ตอนที่พ่อค้าจีนรายนี้เข้าไปกราบหลวงปู่นั้นกระเร่อกระร่าเข้าไป ไม่รู้ว่าผู้ที่นั่งอยู่กับหลวงปู่นั้นเป็นใคร เวลานั้นเสด็จในกรมนั่งถือขวดโหลแก้วใส่น้ำอยู่ เมื่อไม่รู้ว่าเป็นใครก็ไม่มีความคารวะเสด็จในกรม แล้วพ่อค้าจีนก็ออกปากขอน้ำมนต์จากหลวงปู่สุขทางฝ่ายหลวงปู่ก็พูดดุเอาว่า ไม่มีสัมมาคารวะ เจ้านายกำลังเสด็จเซอซาเข้ามาได้ยังไง เสด็จในกรมได้ยินหลวงปู่กล่าวดุพ่อค้าจีนรายนั้น พระองค์จึงสัตย์ขัดขึ้นมาว่า โถหลวงพ่อ ก็ในเมื่อสัตว์ผู้ยากที่ไหนๆ พากันมาหาหลวงพ่อด้วยกันทั้งนั้น หลวงพ่อช่วยสงเคราะห์เขาไปเถอะ หลวงปู่สุขได้ฟังเสียงขัดของเสด็จในกรมอย่างนั้น ก็มีท่าทางไม่พอใจเสด็จในกรมว่ามาขัดคอต่อหน้าพ่อค้าจีน แต่บางคนวิเคราะห์ว่าเป็นการแกล้งทำโกรธเพื่อจะลองวิชาให้พระองค์ได้เห็น ขณะเดียวกันพ่อค้าจีนที่เข้าไปขอน้ำมนต์ก็ถือขวดโหลใส่น้ำเตรียมมาพร้อมเพื่อให้หลวงปู่เสกน้ำมนต์ให้ ทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น หลวงปู่สุขลุกขึ้นยืนแล้วก็เปลื้องอังสะออก ทันใดนั้นทั้งเสด็จในกรมและพ่อค้าจีนก็แลเห็นหลวงปู่สุขกระโดดลงไปนั่งอยู่ในขวดโหลของพ่อค้าจีนรายนั้น ขวดโหลใบเล็กแต่มีร่างย่อของหลวงปู่สุขนั่งแช่น้ำอยู่ในนั้นเป็นที่อัศจรรย์มาก การเข้าไปอยู่ในขวดโหลเกิดขึ้นรวดเร็วจนใครๆจับตาดูไม่ทันว่าหายตัวแล้วก็ย่อตัวไปในตอนไหน ท่านนั่งแช่น้ำอยู่ในขวดโหลอยู่สักครู่หนึ่ง จึงกระโดดออกมาจากขวดโหล พ่อค้าจีนยกมือขึ้นขยี้ตาด้วยความสงสัย ส่วนหลวงปู่สุขเดินไปหยิบอังสะมาครองเช่นเดิม แล้วกลับมานั่งลงเบื้องหน้าของเสด็จในกรมและก็พ่อค้าจีน น้ำมนต์เสร็จแล้วเอาไปสิ หลวงปู่สุขบอก พ่อค้าชาวจีนก็รีบปิดฝาน้ำมนต์แล้วกราบลาหลวงปู่ไป ปล่อยให้เสด็จในกรมและหลวงปู่สุขได้สนทนากันต่อไป ชาวจีนผู้นี้เมื่อได้น้ำมนต์ไปใช้สมใจนึก ก็ล่องเรือไปค้าขายที่กรุงเทพได้กำไรเกินคาด ขากลับขึ้นมาจากกรุงเทพจึงซื้อลิ้นจี่กระป๋องมาถวายหลวงปู่ บังเอิญตอนนั้นหลวงปู่จำวัดอยู่พอดี และเป็นที่ทราบกันดีว่าเมื่อหลวงปู่จำวัดนั้นห้ามมิให้ผู้ใดปลุกเด็ดขาด นอกจากเวลาฉันเพลหรือว่าฉันยา โดยอนุญาตให้เด็กวัดใช้ไม้เคาะที่ฝากุฏิเป็นสัญญาณ แต่พ่อค้าจีนผู้นี้กะเลิกกะลาเข้าไปปลุกท่านให้ตื่นขึ้นมา หลวงปู่คว้าตาลปัตรซึ่งอยู่ใกล้มือตีชาวจีนผู้นั้นทันที สิ่งที่หลวงปู่ทำนั้นแม้จะแฝงด้วยอารมณ์โกรธ แต่ก็ไม่ได้ทำร้ายใครให้บาดเจ็บ เพียงแต่ทำให้ตกใจเพราะตาลปัตรเป็นของเบาและก็แบน เป็นการเตือนชาวจีนให้ทราบว่าตัวท่านไม่พอใจ และควรมีสัมมาคารวะมากกว่านั้น ปรากฏการณ์อัศจรรย์ของหลวงปู่สุขที่เข้าไปอยู่ในขวดโหลคราวนี้เป็นต้นเหตุให้กรมหลวงชุมพรขอเรียนวิชานี้กับหลวงปู่และเป็นผลสำเร็จ พระองค์ได้นำไปทดสอบแสดงให้หม่อมของท่านดูเป็นขวัญตา ดังปรากฏในหนังสือพระประวัติพระเจ้าบรมวงศ์เธอพลเรือเอกกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เขียนโดยชัยมงคลอุดมทรัพย์มีใจความว่าคราเมื่อกรมหลวงชุมพรได้กลับจากเรียนวิชากับหลวงปู่สุขมาใหม่ๆได้มีบัญชาให้หม่อมทุกคน ที่เคยมาที่วัดปากคลองมะขามเฒ่ากับเสด็จในกรมจำนวน8คนดังปรากฏรายนามตามลายเซ็นในสมุดเยี่ยมของขุนเทียนแพทย์มารวมกันแล้วให้หาขวดโหลใส่น้ำสะอาดมาใบหนึ่งครั้นแล้วสั่งให้หม่อมทุกคนหลับตากลั้นลมหายใจจนเต็ม แล้วจึงลืมตาขึ้นมาหม่อมทุกคนจึงได้เห็นต่อหน้าต่อตาว่าพระองค์ประทับอยู่ภายในขวดโหลนั้นอย่างสำราญพระอารมณ์เมื่อหม่อมทั้ง8ได้อึดใจอีกครั้งและหลับตาลงพร้อมกันอีกครั้งต่างก็ได้เห็นเสด็จในกรมออกมายืนอยู่ข้างโต๊ะที่วางขวดโหลเป็นร่างปกติ พร้อมกันนั้นสัตว์ว่าเป็นวิชาที่เรียนมาจากหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า